สวัสดีครับทุกท่านนะพบกับผม crazykornoni นะอยู่กับเกม Girls' Frontline ใช่ไหมเออ Neural Cloud นะประมาณนั้นแล้วกัน <laughs> นะเป็นเกมแนว roguelike แหละนะครับผมจาก ไอ พี อ่า Girls' Front นะจัดทีมลุยด่านนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย นะครับอ่ะสตาร์ทเกมกันเลยเกมสตาร์ทกันเลยดีกว่าไป
仕事中は作業に集中した方がいいのでは？
มาแล้วครับผม โอเคครับผมนี่ก็ interface ในเกมเนาะก็ประมาณนี้ ภาพน่ารักเชียร์นะครับผมว่าอันดับแรกเลยครับก็คือ
何かのお手伝いできる。
โหมดพวกนี้ก็ต้องผ่านด่านก่อนนะอ่ะเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะครับผมว่า มันเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับผมนี่ไปที่นี้ Explorer นี่ไหม ใช่บัวใช่แหละ ก็ลุยไปเรื่อยๆนะครับแบบนี้ นะฮะอ่ะเนี่ยเศษ สองนั่นเอง โอเค นะครับอันนี้น่าจะเป็นเนื้อเรื่องนะมันลงได้ตัวเดียวนะครับผม
よっしゃー、燃えてきた
ให้ดูบรรยากาศคร่าวๆแล้วกัน มาฮะ
ー。よっしゃー、燃えてきた
ตัวเกมก็จะโจมตีอะไรของมันเองนะผมเรามีหน้าที่กด skill กับใช้ skill อะไรเงี้ยเนี่ยมันก็จะสอนปุ๊บ skill พายุตูม ก็จะ warp ไปฟันตัวหลัง มันเป็น skill นะมันเป็น แล้วแต่ skill skill อื่นๆก็อาจบางทีก็จะมี warp บ้างอะไรบ้างนะผมก็ ทำนองนี้แหละ
敵軍殲滅。
ไม่งงนะ <laughs> อ่ะอันนี้เป็นการสอน <coughs> นี่
ガラスレンズの調整完了。
แบบ ปึ๊บ อันนี้เป็นสายยิงนะมันก็อยู่แบบไกลหน่อย skill มา กดที่ตัวเองครับผมนี่ เอาไว้หลบอ่า อะไรนะหลบ การโจมตีของศัตรูก็ได้นะครับตรงนี้
暗闇を駆逐しよう。
น่าจะใช่แหละ นี่เป็นไง ประมาณนี้ประมาณนี้
任務達成。
เนี่ยส่วน artwork อะไรก็น่ารักเชียว ครับมาดูกันอีกสักหนึ่งรอบแล้วกันนะครับก็เป็น skill ที่ให้เลือกใช้นะครับเนี่ยเขาก็สอน การใส่ปุ๊บ ใส่อันไหนดีละอะไรอย่างเงี้ย เออนะครับมันมีให้เลือกไงเนี่ย มันจะเป็นอันนี้แหละแต่ว่ามีให้เลือก option อะไรเงี้ยอันนี้ก็เราปลดล็อกเอา ประมาณนี้นะอันนี้เป็นตัวละครนะผมก็สลับนู่นนั่นนี่ได้นะครับหรือจะกด เข้ามาดูแล้วก็อัพเกรดอัพเกรด เลเวลเลเวลอะไรแบบนี้ ได้นะครับ แล้วเราไปอัพดาวเดียวทำไม <laughs> โอเค ช่างมัน ประมาณนี้นะฮะ ส่วนทีมก็สามารถ edit ได้นะ ถ้ามีตัวละครเพิ่มเติมนะ ก็ edit ได้เลยนะครับ ไปลุย
イージスの起動。
มาแล้วครับผมเนี่ยมันก็จะเป็นแบบลุยด่าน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 ไปเรื่อยๆนะพอกดคลิกเข้าไปนะครับเจอศัตรูก็ต่อสู้นะครับ ไม่มีอะไร อันนี้น่าจะเป็นกับอะไรเนี่ย อ๋อ อ่า ตัวล่อตัวล่อ มึงเอาไปอยู่นี่ เออ ใส่โล่นะครับบอกเดี๋ยวก็จัดทีมก่อนนิดนึงนะครับไปจัดจัดจัดพื้นที่ในการอยู่รอดของตัวเองนะอย่างนั้นมันก็จะโจมตีเนี่ยมันมีมันมีจุดบอกอยู่นะครับลองดูเลยแล้วกัน เหมือนจะไม่มี auto ไม่เห็นไหนเออนี่โจมตีโจมตีนะครับใน skill ก็อยู่ด้านล่างนะไปครับผมกดปึ๊บกดสิกดโจมตีอ่ะโจมตีเจ้านี่แล้วกันไปไม่กดอะไรไม่ได้เลยอ๋อนี่ warp มาถ้างั้นอ๋อเป็น skill warp บ้าบอนี่ดีกว่าไม่ต้องละแป๊บนึง <laughs> พายุเมื่อกี้พอเข้าใจอยู่ อันอื่นๆนี่งงเลย
暗闇してあげる。
โอเคครับผมจบหนึ่งด่านก็จะแบบเนี่ยก็จะต้องเล่นเล่นไปเรื่อยๆนะครับ บางทีก็เจอ item บ้างเจออะไรบ้าง ก็ตามสภาพกันไปเนี่ยเห็นไหมอ่าอะไรดีล่ะเติมน้องคนนี้แล้วกัน <coughs> พลังก็จะไม่เพิ่มนะครับ ก็ต้องรอแบบว่าเดี๋ยวแป๊บนึงอืมน้องคนนี้แล้วกัน มาครับเจอ area recovery area นะครับผมก็อัปเกรดการ์ดหรือจะ restore เอช พี ก็ได้นะผมอัปเกรดการ์ดก่อนแล้วกัน นี่อัปเกรดน้องคนนี้ดีกว่า ไปครับผมเพิ่มฮิวเมื่อกี้นะครับ <coughs> เจ้าละกันไป อันนี้เหมือนมีให้เลือกสองอัน เรากดอันสีม่วงเลยนะครับลุยด่านกันไปเอาละนี่ skill มี อันนี้คืออะไร auto skill มาแล้วกันไปคือพื้นที่มันก็จะแบบ
イージスの
มีความสามารถนู่นนั่นนี่ด้วยนะครับผมไปฮะหลบ skill สิช่วยนี่ <laughs> จะตกยิงว่ะยิงมันนั่นแหละโอ้โหมัวโตเหล่งที่สุด นะอะไรก็ประมาณนี้มันจะงงๆหน่อย
任務達成。
จบพอดีนี่หว่า ประมาณนี้อันนี้ได้ให้ดูนะ นะครับ โอเคถึงอิคูลี่เอ้ย all unit ไปเลย นะครับแล้วก็กดออกนะครับมาถึงด่านสุดท้ายของ part นี้แล้วนะครับ <coughs> ก็เลยไปทั้งนี้แหละ
調整完了。
ขึ้นไปก่อนเลยน้อง กดยังไงวะลืมละ ไม่เป็นไรใช้นี่ก่อน ฮึบ กด skill ดิครับ นี่ ยิงมัน
戦闘終了。
อ่ะทำนองนี้แหละ <laughs> ก็งงๆกันไป นะครับผม
脅威、駆逐完了。
โอเค โอเคครับผมก็มาดู ระบบอื่นต่อเลยแล้วกันอันนี้ก็เป็นในเรื่องของอะไร Oasis เออก็เป็นคล้ายๆเหมือนสร้างเมืองนู่นนั่นนี่นะครับเนี่ยอัพกงอัพเกรดอะไรไป ก็ไม่รู้ได้อะไรบ้างนะไปศึกษาเอา <laughs> ได้ของนั่นแหละดูๆแล้วนะครับผม อือฮึก็ อย่ารอไอเทมไอเทมรอเอามาปลดเอาชิบหายละ โอเคช่างมันแล้วกัน นะครับ มี edit mode ก็ต้องรอมัน รอให้มันเล่นถึงนะมันก็จะส่งจะสร้างอะไร ก็ว่ากันไป นะฮะประมาณนี้
フェリチカ博士がいない。
นะครับแล้วก็ achievement ก็เป็นพวกรางวัลรางวัลนะไม่มีอะไรมาก
私は私の責務を全うしてみせます。
นะฮะ แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย ซื้อของ ร้านขายของนั่นเองนะผมก็มีร้านขายของฟรีให้ให้ใช้นะให้ให้ให้มารับนะ โอเคก็ถือว่าดีนะครับผม ประมาณนี้นะฮะส่วนนี้ยังไม่ได้เปิดชะยังไม่ได้เปิดนะก็ไปลองลองกันดูได้มี Factory มีนู่นนั่นนี่ นะครับแล้วก็ อันนี้จะเป็นในเรื่องของการเข้ามาอัปเกรดตัวละครนะผมนี่น่ารักเชียวเชียว นะครับกดไปเลยนะผมไม่ต้องซีเรียสอะไรนะครับ ตามนั้น อย่างมี max level นะผมเลเวลเต็มแล้วก็ต้องเบรกนะครับก็ใช้ของพวกนี้นะครับผม ก็หามาได้จากเนี่ยมันก็จะบอกว่าที่ไหน นะครับประมาณนี้ส่วนด้านล่างเป็น skill นะครับผมซึ่ง อัปเกรดได้โดยใช้พวกนี้นะครับตามนี้เลย นะฮะ อ่ะ อันนี้คือเพิ่มดาวมั้งนะครับก็ต้องมีเศษ ของตัวละครนั้นๆด้วยนะครับอันนี้ล่ะ อันนี้เป็นหัวใจนะฮะเป็นการแบบว่า นั่นแหละ ให้ของขวัญจีบสาวนั่นนี่อะไรกันไป อ่ะกดสักหนึ่งทีสิ เลเวลสามนะครับก็ต้องรอ unlock ก่อน ไม่มีเขาอ่านมีไว้ แต่ไม่รู้ เพิ่มมันจิ๊ดลิดนะครับโอเคก็ประมาณนี้ก็จะปลดล็อกนู่นนั่นนี่นะครับอาจจะเป็นการบวก status หรืออะไรสักอย่างนะครับก็ก็ไปลองดูแล้วกัน นะครับวันนี้จะเป็น status คร่าวๆนะครับผม ส่วนนี้ยังล็อกอยู่นะก็ต้อง ลองปลดล็อกเอานะครับผมประมาณนี้ กด favorite นะครับผมแล้วก็มีในเรื่องของ เข้ามาดู story มาดูอันมา unlock คลิก unlock นะครับผม นะ unlock story ก็จะได้พวกเศษน้องๆมาอัปเกรดตัวละครนะครับ
さて、
นะ
今日はどんな面白いことが待ち受けてるのか。
อะไรประมาณนี้ <coughs> นะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของ costume ด้วยนะชัวร์ๆเลย ใช่ไหม อ๋อจะเป็น เป็นพื้นหลังนู่นนี่มากกว่านะดูชิบิ อืม ก็เป็นพวกพื้นหลังนะไม่มีอะไร นะฮะก็ประมาณนี้สำหรับการสร้างตัวละครนี่อะไรนะ Natural Search นะเปิดกาชาปองนั่นเองนะผม อือฮึ เปิดได้ไหม ไม่มีตังค์ อ่ะน่าจะมีตัวอื่นนะครับโอเค เก้าร้อยแปดสิบ นะครับก็มีโอกาสได้น้องนู่นนั่นนี่ นะครับอ่ะมีสามสิบนี่ครับเปิดให้ดูสักหนึ่งทีนะครับผมการเปิดกาชาของเกมนี้นะ กดไปสักหนึ่งที แหม ดูอลังการยิ่งใหญ่เลยทีเดียวเชียว
放射能レベル
หนึ่งดาวครับผม
基準
บ้าบอ
超え。
skip ได้ไหมเฮ้ยเริ่ม
自分はチェルシー。与えられた任務は必ず。
slow สุดๆ Attacker นะฮะ
僕の名前はジェシーです。
support นะครับ
製造の先頭。
ในบ้านชัดๆ
こ
อ่ะไม่มีให้กดอันนี้ด้วย skip ซะด้วย
操縦。
เฮ้ย
ヤミーだよ。そうだ、教授は海。
แทงนะตัวนี้นะ โอเคมา ไปเรื่อยๆแล้วกัน
君が教授？どこかで会った。
Support โอเค skip แม่มเลยอ๋อตัวไหนที่ไม่เคย ไม่เคยได้ก็น่าจะต้อง
アシスタント。安心安全。
ต้องโชว์อะเนาะ โอเค ได้ซ้ำๆมานะครับ เปิดต่อกันเลยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวขอไปเปิดกันก่อนแล้วกันนะ อ่ะรอบสองก็ประมาณนี้นะ ไม่มีสามดาวหลุดมาเลย โอเคมา นะรอบสามก็ประมาณนี้ครับส่วนใหญ่จะเป็นสาวๆนะมีเท่าที่ดูนะ โอเค นะครับหมดเรียบร้อยนะก็ประมาณนี้นะผมในเรื่องของการเปิดกาชานะ ก็จะอื้อๆมึนๆจะช้าหน่อยนะครับ มีอีกอันหนึ่งไป let's go ครับผม อืมมันเป็นแบบเปิดปุ๊บก็ได้สามดาวแล้วนั่นไปที่อ่าโอเคครับผมวันนี้เป็นการเปิดกาชานะครับ อ่ะ warehouse ครับผม ก็ไม่มีอะไรไอ้ตรงไอเทมเรานั่นแหละนะครับ โอเค ตัวละครน่าจะมาตรึมนะครับ คอลเลคชันนี่ห้าสิบเก้ากันเลยนะค่อนข้างที่จะเยอะนะโอเค ประมาณนี้นะครับผม อัพตัวนี้ก่อนพอเขาสามดาวนะ <laughs> ก็เลยต้องอัพนะครับโอเคเราต่อกันเลยแล้วกันนะผมก็อันนี้ไม่น่าจะมีอะไรนะ อันนี้จะเป็นในเรื่องของของรางวัลนะ ก็แบบทำภารกิจอะไรแล้วก็มารับนะครับหรือจะทำตามอันนี้ก็ได้นะผมมันก็จะแนะนำว่าให้เราไปทำอะไร ส่วนนี้เป็นการสอนนู่นนั่นนี่นะครับผม ซึ่งกดอะไรผ่านเนี่ยมันก็จะให้เข้ามารับรางวัลอืม ประมาณนั้นนะ ไม่รู้ใช่ปะใช่แหละนะครับ โอเค นี่อะไรเนี่ยยังเปิดไม่ได้เนี่ย อันนี้ก็อ๋อเป็นคล้ายๆเข้ามาดูนั่นเองไม่มีอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมก็ไปลองเล่นกันดูนะมันจะมีอะไรที่ยังไม่ได้ปลดล็อกอีกอีกมากมายนะก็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 ไปลองดูแล้วกันนะครับไหนเนี่ยโอเค แล้วก็อันนี้อะไรวะโอเคภารกิจรายวันละมั้งใช่ไหมโอเคครับผม ประมาณนี้อ่ะแล้วก็ setting ครับผมนะครับซึ่งก็อันนี้ปรับหายมี extreme ด้วยนะครับว่า recommend กันเลยทีเดียวเชียวนะครับ แล้วก็นี่นะส่วนต่างๆนะ game setting นะครับโค้ดต่างๆนะครับผมแล้วก็ user center นะครับก็ไปล็อกอินเอานะครับไม่จะล็อกอินใส่อะไร อุ้ยกดผิดนะครับประมาณนี้แล้วกันนะผมก็ฝากไว้ที่นี้แล้วกันนะผมสำหรับ Girls' Front นะโอเคนะครับไปละไว้เจอกันครับผม